ช่วงโอโหบางกอกวันนี้ เราขอพาย้อนไปชมที่มาที่ไปของถ้วยรางวัล Champ of the Champ ปีที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ยังไง
ถ้วยรางวัลอันนี้ค่ะอาจารย์ มีที่มาที่มา ไปยังไงคะ
ไปชมกันได้เลยครับ
แต่นี่ประติมากรรมก็สร้างวัดอย่างเดียวทีนี้พอบอกเฮ้ยเสียตาบอก
ค่ะ
มันต้องมาร่วมกันเพื่อเด็กนะเพื่อ เพื่อที่จะโชว์ถ้วยที่มันยิ่งใหญ่
ค่ะ
เอาละสิ ยิ่งใหญ่แล้ว เหลิมชัยไม่ได้เหลิมชัยต้องค่อนข้างต้องบอกเฮ้ยเสียตาเอางี้ว่ากันนะ
เออ ไม่ยอมแน่ๆ
ถ้าของที่ยิ่งใหญ่เลยนะมันต้องใช้เวลายาวนะ
<laughs> อืม
รีบหรือเปล่าอ๋อไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
อ้าว
เขาบอกไม่รีบไม่รีบตามสบายเลยมีเวลาอาจารย์มีเวลาบอกงั้นมีเวลาเนี่ย เอาสักเก้าเดือนได้ไหม
ขอเวลาคิดเก้าเดือน
บอกเลยขอเวลาเก้าเดือน
ออกแบบถ้วยเก้าเดือน
ออกแบบไม่รวมสำเร็จเสร็จสม
ให้เสร็จได้เป็นถ้วยรางวัลมาเนี่ยเก้าเดือน
ทุกอย่างภายในเก้าเดือน คร่าวๆว่าประมาณเก้าเดือน
อือฮึ
เสียตาบอกเอาเลยตามสบายอาจารย์เอาแล้วเริ่มต้นเลย
อืม เต็มที่เลย
คิด
คิด
คราวนี้เรื่องคิดเนี่ยใช้เวลามาก คิดว่าน่าจะประมาณ สามเดือนสี่เดือนในการคิด
อืม
คิดดูได้วันวันหนึ่งนั่งแต่คิดนะคิดว่าถ้วยรางวัลเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงโอ้โหเด็กมันขยันนะ เด็กมันฟิตเด็กมันซ้อมมันต้องมีความแข็งแรงมันต้องมีความอดทนมันมีความมานะมันมีความพยายามมันมีอะไรในสิ่งเหล่านี้ จากที่เรามีเรื่องเรื่องก็คือเรื่องที่เราคิดว่าเด็กมันโอ้โหพยายามความยิ่งใหญ่ความอลังการการฝึกฝนปัญญาของเขาความมันเพียรแข็งแรงสิ่งเหล่านี้มันต้องเอามาประกอบกันแล้วสร้างเป็นรูปทรงที่บอกสิ่งนั้น
ต่อสู้ฝึกฝน
อ๋อ
ที่บอกว่าเราจะดูว่า รูปอันนี้เนี่ยแสดงถึงความสง่างามความสง่างามนั้นเอาความบันดาลใจมาจากอะไรไก่เพราะปีนี้เป็นปีไก่ดังนั้นเนี่ยเอาสวดทรงของไก่มาเอาเดือยของไก่มาทำเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ความแหลมคมของสติปัญญา
โอ
ครับ
้
ชีวิตของการต่อสู้ที่พวยพุ่งความขยันหมั่นเพียร
โอ้
วงล้อนี่เหมือนกงจักรของการขับเคลื่อน ไปสู่ชัยชนะ
ค่ะ จนในที่สุด
กีบดอกบัวนี่คือสติปัญญาผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมศีลธรรมในประกอบหมด
อื
โอ้โห เห็นไหม
ม
เปลวกระดกที่พลิ้วไหวแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของชาติไทย
ชาติไทย
เออ
เห็นไหมมันไปหมด
แสดงถึงรากเหง้าศิลปะของลูกทุ่งไทยด้วยเพราะลูกทุ่งไทยเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วโอ้โห
รากเหง้าของวัฒนธรรมของลูกทุ่งไทย ถูกต้อง ถูกต้องนี่มันรวมทั้งหมดนะถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเห็นรูปทรงทั้งหมดเนี่ยจะสวยมาก
โอ้โห อาจารย์เฉลิมชัยใส่ใจและตั้งใจกับทุกรายละเอียดเลยนะครับ สมกับเป็นถ้วยรางวัลที่มีเกียรติจริง ๆ ครับ แต่ตอนนี้เราไปชมเรื่องรักตลาดน้ำวันนี้เสนอตอน